สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีการรักษาฝ้าที่ Persona Clinic นะคะ คนไข้ของหมอหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาฝ้า แล้วก็รอยกระรวมถึงปัญหารอยดำจากสิวด้วย วันนี้เราก็จะมาแนะนำ 4 วิธีการรักษาฝ้าให้หน้าดูขาวใสขึ้นสำหรับวิธีที่ 1 นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการบำรุงผิว หลักๆ ก็จะเป็นตัวยาในกลุ่มของการทาครีมบำรุง ส่วนประกอบของครีมที่ช่วยในเรื่องของฝ้าก็จะมีในส่วนของกลุ่ม whitening agent ซึ่งในกลุ่ม whitening agent เนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น AHA BHA Hydroquinone ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาฝ้าได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเราสามารถทำได้เองที่บ้าน โดยที่ไม่ต้องมาหาหมอที่คลินิกค่ะสำหรับวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือในส่วนของการกินยาสำหรับการรับประทานยานะคะ ก็คือยาที่ใช้ในการรักษาฝ้าเนี่ยจะเป็นยากลุ่มที่ชื่อว่าตัว Tranexamic acid ยากลุ่มนี้เนี่ยจะไปลดการสร้างเม็ดสีของผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยมีเมลานินลดน้อยลง ก็จะช่วยทำให้ฝ้าดูจางขึ้นด้วย แต่สำหรับการทานยานะคะ ก็อาจจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ เพราะว่าตัวยาเนี่ยก็จะมีผลเกี่ยวกับค่าเลือดด้วย ดังนั้น ถ้าใครที่มีโรคประจำตัว ก็อาจจะต้องบอกคุณหมอก่อน เพื่อที่จะประเมินการวางแผนว่าเราควรจะทานยาได้หรือไม่ค่ะสำหรับวิธีที่ 3 นะคะ เป็นวิธีที่ค่อนข้างฮิตนะคะสำหรับคนไข้ที่มาที่เรา เพราะว่าเป็นวิธีการรักษาด้วยเลเซอร์สำหรับกลุ่มเครื่องเลเซอร์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาฝ้า ตอนนี้มีมากมายหลายเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัว Q Switch Laser Picosecond Laser หรือพวกกลุ่ม Duo Yellow นะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกัน แต่สำหรับที่ Persona Clinic เราจะใช้เป็น Q Switch โหมดในการรักษาก็คือความยาวคลื่น 1064 นาโนเมตรนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีทำให้เม็ดสีดูจางลงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังทำสามารถแต่งหน้าได้ปกติไม่ต้องพักฟื้น เพียงแต่ว่าคนไข้ของหมออาจจะต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดแรงๆ แล้วก็ต้องทาครีมกันแดดให้หมอช่วง 2 สัปดาห์แรกหลังจากที่ทำเลเซอร์ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยเจ็บนะคะสำหรับวิธีสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นวิธีใหม่หมอนำตัวยาเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือการรักษาด้วย meso melasma คำว่า melasma ในทางการแพทย์เราแปลว่าฝ้า ก็ meso melasma ก็คือการรักษาด้วย meso ชนิดหนึ่งที่ช่วยทำให้สีผิวพวกกลุ่มของเมลานินที่ผิวเนี่ยดูจางลง ก็ขั้นตอนก็จะเป็นการปล่อยตัวยาเข้าสู่ผิวนะคะทำให้เม็ดสีดูจาง หน้าดูกระจ่างใสขึ้น รอยฝ้ารอยดำดูดีขึ้น แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือคนไข้อาจจะรู้สึกเจ็บได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครที่อยากรักษาฝ้า แต่ยังไม่รู้ว่าแบบจะใช้วิธีการรักษาแบบไหน หมอก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาหมอก่อน เดี๋ยวหมอจะแนะนำวิธีที่เหมาะสมกับแต่ละคนให้ค่ะ